สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ สี่ร้อย บาทนะครับวันนี้ผมก็ได้รับบิลเข้ามาล่าสุดนะครับก็เป็นแอปหาเงินฟรีแล้วก็มีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับกิจกรรมนี้แจกเงินมูลค่ารวมกว่า หกหมื่น กว่าบาทนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะครับเป็นการหาเงินรับเงินฟรีๆไม่ต้องลงทุนหาเงินออนไลน์อยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนก็ได้แค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับแอปนี้เล่นได้ในส่วนของ Android เท่านั้นเองนะครับเป็นแอปหนึ่งนะที่สามารถที่จะหาเงินได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้นะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะกิจกรรมนี้แจกเงินมูลค่ารวมอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของคลิปนี้กันต่อเลยนะครับและนี่นะครับก็คือเป็นยอดเงินที่ได้รับเข้ามาล่าสุดวันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกหก เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีนะครับจากแอปที่มีชื่อว่า Novela นะครับจากค่ายของ Casino Application นะครับก็แอปนี้นะครับมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะแอปนี้มีหน้าตาเป็นแบบนี้โลโก้สีเขียวแล้วก็มีตัว N นะครับแล้วก็ชื่อว่า Novela อ่านนิยายนั่นเองนะครับเป็นแอปที่ติดอันดับหนึ่งในหมวดหมู่ฟรียอดนิยมในหนังสือและข้อมูลอ้างอิงนะครับแล้วก็เป็นแอปที่มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับทุกคนนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแอปนี้นะครับต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปถึงจะสามารถที่จะหาเงินแล้วก็ เล่นแอปพลิเคชันนี้ได้นั่นเองนะครับมียอดรีวิวอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน รีวิวนะได้ดาวอยู่ที่ สี่จุดหก ดาวเต็ม ห้า ดาวนั่นเองนะครับก็นะครับถ้าใครนะที่สนใจนะลองนะครับมาดูก่อนก็ได้เหมือนกันเนาะและนี่คือรีวิวล่าสุดของเดือนเมษายนนะขออนุญาตคุณอภัสสรนะอภัสรพรนะบอกว่าแอปอ่านหนังสือที่ดีกว่าในเวลาเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสามารถรับรางวัลได้จากอ่านและก็คะแนนใช้รหัสอ้างอิงนี้นะครับเพื่อรับคะแนนพิเศษอยู่ที่ สามหมื่น คะแนนเนาะจากคุณฟากาบอกว่าแอปนี้ได้จริงค่ะหลายคนเคลมเยอะมากได้ชัวร์ได้ใช้เวลานิดหน่อยแต่ก็ถือว่าคุ้มนะคะสำหรับผู้ใช้ใหม่อยากได้คะแนน สามหมื่น เหรียญให้กดคำว่าฉันแล้วก็ใส่รหัสแนะนำของเขาเนาะ แล้วก็ต่อมาจากคุณวริศราปัญญาบอกว่าแอปนี้อ่านแล้วจะได้เป็น coin แล้วนำ coin เอาไปแลกเงินนะครับใครอยากได้ สามหมื่น coin แบบง่ายๆให้เข้าไปแอปที่ฉันกดคำว่าใส่รหัสเชิญและใส่รหัสเชิญนั่นเองนะครับผมนะก็อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดแล้วก็เปิดแอปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นับให้เรามาที่คำว่าของฉันนี่ทุกคนนะที่เขาบอกเมื่อกี้เนาะให้เราล็อกอินก่อนนะและมาที่ของฉันแล้วก็มาที่คำว่าใส่รหัสเชิญนะครับซึ่งรหัสเชิญของเพื่อนใส่ของเพื่อนก่อนถ้ามีของเพื่อนเนาะถ้าไม่มีของเพื่อนสนใจจะใส่ของช่อง ANC Studio ก็ต้องขอบคุณนะครับก็คือรหัสนี้เลยนะครับสอง สอง ห้า หนึ่ง แปด สอง สามนะครับก็เมื่อคุณใส่ไปแล้วคุณจะได้รับคอยหรือคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ สามหมื่น คะแนนด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของเมนูการถอนเงินนะครับที่ประวัติที่ผมได้ถอนไป สี่ร้อย บาทนี้มาจากแอปนี้จริงหรือเปล่านะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท แล้วก็สองร้อยบาทและสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับการถอนเงินที่หนึ่งร้อยบาทใช้คะแนนอยู่ที่สองล้านห้าแสนคะแนนนะครับสองร้อยบาทใช้คะแนนอยู่ที่ห้าล้านคะแนนสี่ร้อยบาทใช้คะแนนอยู่ที่สิบล้านคะแนนนะครับส่วนประวัติของเรามาที่คำว่าการแลกของฉันนะครับและนี่คือประวัตินะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมนะได้รับเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับนี่ทุกคนนะมันก็ตรงเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับก็ตามนี้เลยครับวันที่สิบสี่นี้ก็วันที่สิบสี่เช่นเดียวกันเนาะมาดูในส่วนของการหาคะแนนจากแอปพลิเคชันนี้หรือการหา coin นะครับการหาคะแนนหรือการอ่านหรือการหา coin ก็มาที่ศูนย์หนังสือจะมีในส่วนของนิยายนะอย่างเช่นนิยายนี้ต้องกลรักนะ ก็มีคำว่ารางวัลแสดงว่าถ้าเราอ่านนิยายนี้เราจะได้รับรางวัลกดคำว่าเริ่มอ่านไปแต่มันเป็นลิขสิทธิ์นะมันก็เลยเป็นจอสีดำนะครับแล้วก็จะมีตัวจับเวลาที่มุมขวามือบนตรงนี้นะครับเป็นตัวสีทองนะประมาณเป็นเหรียญนะครับ เราก็อ่านไปนะทุกคนนะเมื่อเราอ่านไปแล้วก็มันครบหนึ่งรอบนะเราจะได้รับในส่วนของรางวัลมาจากเหรียญรางวัลที่เราได้รับจากการที่เราอ่านนิยายนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้านี้นะผมนะใกล้เข้ามาแล้วทุกคนนะใกล้แล้วนะครับตอนนี้ก็โอเคนะก็ได้มาอยู่ที่เท่าไหร่ได้มาอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าคะแนนด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดคะแนนน่าจะอยู่ตรงนี้นะเมนูคะแนนแล้วก็ประวัติคะแนนนะครับ โอเคทุกคนนะครับคะแนนนะก็คือมาที่คำว่ารายได้นะครับ นี่ทุกคนนะเมื่อกี้จากการที่เราอ่านนิยายสามสิบวินาที ได้มาอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าคะแนนด้วยกันนะครับตรงนี้นะอ่านี่คือคะแนนจากการที่เราอ่านนิยายนะครับต่อมามาที่คำว่าคำเชิญนะครับจะมีภารกิจนะครับที่หน้านี้นะกดตรงนี้นะที่เป็นมุมบนขวามือเมนูสีทองกดเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะรับคะแนนได้จากการที่เราดูวิดีโอนะดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะก็จะได้รับอยู่ที่ห้าร้อยคะแนนนะครับและตรงนี้คือจากการเช็คอินนะเช็คอินวันนี้หนึ่งวันได้รับมาอยู่ที่สองร้อย ห้าสิบ คะแนน แล้วก็เช็คอินพรุ่งนี้วันที่ สอง ได้รับไปอยู่ที่ ห้าร้อย คะแนน แต่มีเงื่อนไขคือเราต้องเช็คอินทุกวันนะ วันนี้ถ้าเราไม่เช็คอินแล้วก็ไปเช็คอินวันพรุ่งนี้เราก็ไม่ได้นะครับ มันก็จะนับแค่ หนึ่ง วันนะครับตรงนี้เนาะ และก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะ ภารกิจของการโหลดแอปพลิเคชัน ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำเงื่อนไขของทางแอป หรือการตอบแบบสอบถาม หรือการหมุน spin นะครับ หรือการเชิญเพื่อนนะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมของการเชิญอยู่นะแจกรางวัลมูลค่ารวมอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากเชิญเราก็มาที่คำว่าคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับ จากนั้นก็เราก็คัดลอกข้อความนี้ แล้วก็อย่าลืมคัดลอกรหัสเชิญของเราด้วย แล้วก็ไปที่ตามโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook กลุ่ม นะครับ หรือไม่ก็ใครจะทำเป็นโพสต์ของ Instagram ทำโพสต์ของ Twitter หรือจะไป ส่งในกลุ่มของ WhatsApp หรือไม่ก็ใน Messenger นะคือใครมีกลุ่มเกี่ยวกับหาเงินเนาะไม่ว่าจะเป็นทางแชทหรือทางกลุ่มโพสต์นะ หรือทำเขาเรียกอะไรเป็นบล็อกเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เราเนาะ ตอนนี้นะที่คนนิยมก็คือเป็น TikTok นะ ก็ไปทำคอนเทนต์ลงใน TikTok ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนาะ ก็คิดว่านะน่าจะมีคนชอบหาเงินเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะลอง เข้าใน TikTok แล้วก็พิมพ์คำว่าหาเงินนะครับ นี่ทุกคนนะผมพิมพ์คำว่าหาเงินใน TikTok นะก็มีเยอะเลยทุกคนนะ มีหาเงินใน TikTok หาเงินออนไลน์ หาเงินอะไรได้ยังดี นะครับ ยังไงดีหาเงินแบบเร่งด่วน หาเงินเข้าบัญชีหาเงินวันหนึ่งพันนะหาเงินด้วยโทรศัพท์นะ ของเราก็จะอยู่ในส่วนของหาเงินด้วยโทรศัพท์ หาเงินช่วงปิดเทอม หาเงินไม่ต้องลงทุนนะ แล้วก็หาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet หาเงินออนไลน์ก็ได้เหมือนกันเนาะก็มาทำคอนเทนต์ทำคลิปแล้วก็แนะนำได้ลงใน TikTok นะพวกนี้เนาะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณสามารถที่จะโปรโมทแอปพลิเคชันเมื่อคนมาดาวน์โหลดเนาะเขาจะนับเป็นในส่วนของตัวเนาะถ้าคุณมีบัตรสังเคราะห์ตรงนี้กี่ใบนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ อ่าผมกดตกลงไปนะครับ สังเคราะห์ได้เปล่า สังเคราะห์ได้ไหมสังเคราะห์ปั๊บทุกคนนะอ่านได้มาอีกอันหนึ่งเนาะก็ตอนนี้ผมมีบัตรสังเคราะห์อยู่ที่ ยี่สิบสอง ใบด้วยกันเนาะซึ่งนะเขาจะนับยังไงก็คือเขาจะเอา หกหมื่นสี่พัน บาทมาหารด้วยบัตรสังเคราะห์ทั้งหมดที่อยู่ในแพลตฟอร์มเนาะสมมติว่า หกหมื่นสี่พัน หารด้วย อันนี้คือตอนตอนนี้เราอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะ สามเก้าสี่เจ็ดหก นะครับ อันนี้ก็ หกสี่ นะครับ หาร สามเก้าสี่เจ็ดหก นะก็ตกใบละอยู่ที่ หนึ่งบาทจุดหกสอง สตางค์กดคูณด้วย ยี่สิบสอง ใบนะครับที่ผมมีก็คือตอนนี้ผมสามารถที่ทำรายได้จากกิจกรรมของการสังเคราะห์บัตรเมื่อกี้อยู่ที่ อ่าเท่าไหร่เมื่อกี้ ยี่สิบสอง บาท สามสิบห้า บาทแล้วทุกคนเนาะอันนี้ก็คือว่านะครับเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่คุณสามารถที่จะทำได้เนาะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลด แล้วก็ลองไปเชิญได้เลยนะครับแล้วก็รีวิวได้เลยเนาะก็วิดีโอนี้นะมาอัปเดตเกี่ยวกับแอปโนเวลาเนาะเป็นแอปในตำนานอีกแอปหนึ่งนะที่สามารถที่จะหาเงินได้จริง เปิดมามากกว่า หนึ่ง ปีแล้วในส่วนแอปนี้สร้างรายได้ได้ดีมาตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจจริงๆนะก็ลองเปิดใจแล้วก็ลองไปหาเงินฟรีในอากาศดูเนาะผมเชื่อว่ามีหลายคนแหละที่ไม่เชื่อว่าเออเงินฟรีมีจริงหรอในโลกเนาะก็ลองไปทำตามดูนะครับตรงนี้เนาะอันนี้คือเราเงินฟรีในที่นี้คือว่าเราไม่ต้องลงทุนนะแต่เราไม่ต้องลงทุนด้วยเงินนะแต่เราต้องลงทุนด้วยเวลาด้วยแรงแล้วก็ด้วย วิธีทักษะของเรานั่นเองนะครับผมนะโอเคนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะสำหรับคลิปวันนี้นะคืนนี้มีแจกมีการแจกโค้ดอั่งเปาเวลาประมาณสองทุ่มนะครับอย่าลืมมารับโค้ดอั่งเปาด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ